จุดเตาอบ ตีสองห้าสิบ ความขยัน ก็ไม่ปราณีหน้าตาจริงๆ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีตอนตีสองห้าสิบ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือความขยัน ก็จะไม่ปราณีหน้าตา ฟืนนี้ก็ซื้อเขา นู่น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  นู่น กระท่อมไม้ไผ่เราอยู่นู่น ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่เราจุด เตาอบท่อซีเมนต์ที่เอามาจากคลอง ครั้งนี้เราใส่ ใส่นอน ใส่นอนแล้วก็ ไอ้ตัวนี้มีมียืนบ้างเล็กๆน้อยๆหน้าเตา ครั้งแรกนั้น ไหม้นิดเดียว ครั้งที่สองนั้น ได้ห้าถุงปุ๋ยแต่ก็ยังเหลือส้นอยู่ นี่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  นี่ตัวนี้ ที่มันเหลือส้น แต่ตัวนี้ที่เหลือส้นเนี่ย นี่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  ในกระสอบปุ๋ยอีก ไอตัวที่มันเหลือนี่นะ เอาไปใส่ เอ่อ ไปใส่เตา เวลาคนเวลาแขกเข้าร้านเยอะๆเนี่ย ไปใส่นี่มันจะเป็นแก๊ส แบบธรรมชาติ ดีจริงๆเนี่ยไอตัวที่มันเหลือนะเหลือส้น <laughs> ก็อาจจะควันนิดหนึ่ง ควันนิดเดียวแล้วก็ หายควันนี่นี่ไอตัวส้นที่มันเหลือนี่ ไม่ต้องตกใจ เอาเป็นว่างวดนี้เป็น ครั้งที่สามคอยดูว่ามันจะไปทิศทางใดผลงาน นี่นะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ ตอนตีสาม ช่วงนี้ตีสามแต่เราจุดนี่ตีสองห้าสิบ เอาละความขยันไม่ปราณีหน้าตาจริงๆเดี๋ยวเราจะปิดเตาแล้วนะ ให้ไหม้กว่ามากกว่านี้ก่อนแล้วเราก็จะเอาฝามัน มาปิดเลยนะ ปิดเสร็จแล้วเราก็ นั่นดินจอมปลวกเราที่เจียบต้มเอาไว้นั่นนั่น ก็จะมาปิดเลย ปิดแต่เอาไว้ให้รูตรงนี้ ให้มันมีลมตีเข้า ปิดแต่ปิดไม่สนิทปิดรอบข้างตัวนี้ ปิดรอบข้างตัวนี้เอาไว้รูตรงนี้หน่อยหนึ่ง รูข้างล่างหน่อยหนึ่ง นุ่น ให้มันออกไปทางนู้น เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ นี่คือความขยัน ไม่ปราณีตาไม่ปราณีหน้าตาจริงๆ จุดเตาอบ ตีสองห้าสิบจ้า